Perfect มาก มันลงตัวพอดีเนื้อเยอะเนื้อนุ่ม มันน้อย รสชาติดี อังกัสฝั่งออสเตรเลีย มาผสมกับวากิวของญี่ปุ่นได้ texture ที่แปลกใหม่ ซึ่งฝรั่งบางคนเนี่ยยังไม่คิดเลยนะครับว่าอันนี้คือวัวสายพันธุ์ไทย ราคาเริ่มต้นที่ 69 บาท 69 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเจ้าแรกในอยุธยาเลยครับ ปิ้งย่างยากินิคุ 100 บาท มีเงินทอนเหลือกลับบ้าน อิ่มกลับไปแบบจุกๆ คือผมว่ามันคุ้มมาก เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นคุณภาพวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเน้นราคาถูกถือเงินมาแค่ 100 บาท ก็คือสามารถอิ่มกลับบ้านได้แถมมีตังทอนกลับบ้านด้วยครับ ตามคอนเซปต์เดิมของเรานะครับผม ปัจจุบันเรามีลายใหม่นะครับ จะเป็นปิ้งย่างนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคือยากินิคุนะครับ ใครที่มีความรู้สึกว่าอยากกินเนื้อราคาไม่แพงนะครับ อารมณ์แบบญี่ปุ่นเนี่ยทางเราแนะนำให้มาที่ซูชิโนะได้เลยนะครับ เนื้อวากิวไทยที่ร้านซูชิโนะใช้นะครับ ก็คือมันจะเป็นสายพันธุ์ลูกครึ่งนะครับ จะเอาส่วนดีของพันธุ์อังกัสทางฝั่งออสเตรเลีย มาผสมกับวากิวของญี่ปุ่น ได้รสชาติได้ texture ที่แปลกใหม่ขึ้นมา taste เนี่ยที่ออกมาเนี่ยคือจะนุ่มที่มัน perfect พอดีอะครับ มันไม่เยอะเกินไป แล้วก็ได้สัมผัสของเนื้อรสชาติของเนื้อเต็มๆเลย ซึ่งฝรั่งบางคนเนี่ยยังไม่คิดเลยนะครับว่าอันนี้คือวัวสายพันธุ์ไทย ซึ่งรสชาติมันแบบว่า perfect มาก ถ้าคนที่สนใจเริ่มที่จะทานเนื้อนะครับ คือเราจะแนะนำเลยว่า starter แรกเลยนะครับ คือให้ลองวากิวเนี่ยสายพันธุ์ของไทยก่อน บางคนเนี่ยคือไม่ชอบทานมันเลย แล้วบางทีเนื้อที่เราเจอเนี่ยคือจะติดมันเยอะมากนะครับ แต่สายพันธุ์วากิวไทยเนี่ยคือมันเป็นลูกผสม มันลงตัวพอดีเนื้อเยอะเนื้อนุ่มมันน้อย รสชาติดีนะครับก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เริ่มลองทานเนื้อวากิวไทยดูก่อน เราจะติดใจ ราคาของเรานะครับจะเริ่มต้นที่ 69 บาทนะครับ
69เองเหรอ
ใช่ตามคอนเซปต์เราเลยครับผมอย่าง
เยอะ
69 บาทนะครับ อันนี้คือมันจะเป็นอย่างคือเราจะให้ถาดอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเสือมันกรอบนะครับ ส่วนของเสือมันกรอบนะครับผมรสสัมผัสมันจะนุ่มครับผมเพราะว่ามันจะมีติดมันนิดนึงนะฮะ อันนี้คือเป็นเนื้อส่วน 3 ชั้นนะครับ 69 บาทเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิ้นวัว ถ้าคนชอบทานลิ้นนะครับ เนื้อก็จะนุ่มไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ทุกส่วนของวัวที่เราเอานำมาขายเนี่ยในร้านเนี่ยไม่ว่าจะเซตไหนเนี่ยคือเราใช้เนื้อเกรดพรีเมียมทั้งหมดของไทยวากิวเลยครับผมเนื้อวากิวของเรานะครับ นี่ครับลายจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ราดซอสครับ เพื่ออยากให้เห็นลายของเนื้อชัดเจนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซต299 นะครับผม ก็จะมีเนื้อ 3 ชั้น เนื้อโหนก สันคอ เนื้อเสือมันกรอบนะครับ ถ้าเทียบกับหน้าผมแล้วคือ ใหญ่มาก <laughs> อย่างที่บอกครับคือเราต้องการแค่กำไรน้อยๆให้ทุกคนได้อิ่มกลับบ้านไปมีเงินเหลือติดกลับบ้านครับผม แล้วก็จะมีเซตนี้นะครับเป็นเซตใหญ่ เซตใหญ่เลยก็จะราคาที่ 899 นะครับ จะมีเนื้อ 3 ชั้น เนื้อโหนก เนื้อสันคอ เนื้อเสือมันกรอบใบพายริบอาย แล้วก็เนื้อวากิวที่มันเป็นจุดเด่นของเรานะครับผม อันนี้ประมาณ 4 คน 5 คนได้หมดเลยครับ คือมาทานกันเป็นกลุ่มได้เลยแค่ถาดเดียวก็คืออิ่ม
อาหารคนละ 200
ใช่ครับ เคยมีลูกค้ามานั่งทานกัน 5-6 คน 5-6 ท่านคือแบบว่าบอกว่าอิ่มมาก <laughs> ครับผม
ยืนยันว่ามันพรีเมียมจริงนะ
เป็นพรีเมียมครับผม เราใช้เกรดพรีเมียม เราไม่ให้เสียชื่อของร้านซูชิโนะอยู่แล้วครับ Special Set ของทางโน้นะครับ 495 ก็จะได้เนื้อวากิว เนื้อ ribeye ไปเต็มๆเลยครับ แล้วก็ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มาจากเพจของ AYUTTHAYA Guide นะครับ คือสั่งเซตนี้เซตใหญ่ก็คือเซต C ที่ราคา 899 นะครับ คือเราจะแถมอาราคาให้หมด1ถาดนะครับ คือสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น เนื้อ 3 ชั้นเสือมันกรอบเนื้อริบอายเนื้อโหนกสันนอกหรือลิ้นวัวได้เลยครับ คือเราแถมให้เลย 1 ถาดนะครับผมคือผมว่ามันคุ้มมากคือสั่งแค่เซตเดียวแล้วแถมได้แบบว่าเลือกเนื้อที่เราอยากจะทานพิเศษเพิ่มเนี่ยอีกฟรีเลย 1 ที่ น้ำซอสของเรานะครับคือก็จะมีอันนี้โนะบาร์บีคิวนะครับและอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มพอนสึอันนี้เกลือกับพริกไทยเราใช้อย่างดีเลยเกลือเราใช้เกลือหิมาลายันนะครับพริกไทยเรานำเข้ามาจากฝรั่งเศสเลยนะครับผมคือผมอยากจะย้ำมากถ้าเกิดได้มาลองทานนะคือจะไม่เชื่อเลยนะว่าคนไทยสามารถผสมพันธุ์ให้รสชาติออกมาได้ขนาดนี้พูดง่ายๆคือคนไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกรสชาติเนี่ยคือดีเทียบเท่าของต่างชาติเลยครับถ้าไม่เชื่อต้องมาลองทานดูครับเราจะรู้ว่ารสชาติเนี่ยสุดๆแล้วอะคือ การันตีได้เลยครับ เป็นเจ้าแรกในอยุธยาเลยครับปิ้งย่างยากินิคุคือเราเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะลูกค้าส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัดนะครับขับรถมาเพื่อมานั่งทานโดยเฉพาะครับใช่ที่นี่ถูกแล้วก็คือคนที่เคยมาทานแล้วเขาพูดกันปากต่อปากครับเขาบอกว่ามาทานแล้วคุ้มรสชาติคือดี นอกจากเนื้อแล้วคือร้านเราก็ยังมีอาหารอย่างอื่นบริการด้วยครับผมเพราะว่าเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็มีรายอาหารญี่ปุ่นอย่างอื่นด้วย มีบุฟเฟ่ด้วยครับผมบุฟเฟ่ก็จะมี 2 ราคาครับ399 599 คือราคาเริ่มต้นนะครับแต่คือสามารถทานได้เกือบทุกเมนูที่อยู่ในร้านเลย นั่งปิ้งไปได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้าอย่างวันอาทิตย์ถึงพฤหัสร้านเราปิด3ทุ่มใช่ไหมครับ ศุกร์เสาร์ปิด4ทุ่ม ลูกค้าจะนั่งยาวถึง5ทุ่ม เราก็ยังบริการอยู่ คือร้านซูชิโนะอยุธยานะครับ ถ้ามาจาก ทางกรุงเทพนะครับ พอเข้ามาแล้วเจอวงเวียนเจดีย์ วัดสามปลื้มนะครับ คือตรงเข้ามาจะเจอแขวงทางหลวงอยุธยาอยู่ฝั่งซ้าย ก่อนที่จะข้ามสะพานปรีดีเข้าเมืองอยุธยานะครับ ไม่ต้องข้ามนะครับ คือกลับรถใต้สะพานมาร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแขวงทางหลวงอยุธยาเลยครับ แต่ถ้าเกิดมาจากในเมืองอยุธยาลงสะพานปรีดีมาแล้วให้ชิดซ้ายเต็มชิดซ้ายเลยนะครับ จะอยู่ตรงข้ามแขวงทางหลวงเหมือนกัน คือทุกวันครับ ทุกวันเลยดีกว่า ตอนนี้เราเปลี่ยนเวลาเปิดใหม่แล้วเป็น 11 โมงเช้านะครับ จนถึง 3 ทุ่ม เนื้อเราจะเริ่มต้น 5 โมงเย็นครับผม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับจะเป็น 0991547426 นะครับ หรือจะติดต่อเข้ามาในเพจซูชิโนะอยุธยาก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นคนอยุธยาหรือจากที่ไหนก็แล้วแต่มาทานที่ซูชิโนะ อยุธยานะครับ คือสามารถถือเงินมาได้แค่ 100 บาท แล้วก็ มีเงินทอนเหลือกลับบ้าน แถมอิ่มกลับไปแบบจุกๆนะครับ แล้วตอนนี้เราเปิดลายพิเศษก็คือลายปิ้งย่าง หรือที่ทุกคนเรียกว่ายากินิคุนะครับ จะเป็นลายเนื้อล้วนๆ บรรยากาศญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะเลยครับ ราคาเริ่มต้นที่ 69 บาทเท่านั้นนะครับ ยิ่งมาเยอะยิ่งอิ่มกลับบ้านแถมมีเงินเหลือเยอะด้วย